แก้สัญญาไฮสปีดเทรน สาม สนามบิน ฉลุย รฟท.เล็งลงนาม ซี พี ธันวาคมนี้นะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟไฮสปีด เชื่อมสามสนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภานะครับท่านผู้ชม ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภา ลงนามสัญญาร่วมลงทุนระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.และบริษัทเอเชียเอราวัณจำกัด ที่มีเครือเจริญโภคภัณฑ์ ซี พี ถือหุ้นใหญ่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกสอง หลังการชนะประมูลและขอรับเงินร่วมลงทุนจากรัฐต่ำสุด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบหก ล้านบาท หลังจากนั้นคณะรัฐมนตรีหรือครม.เห็นชอบการเยียวยาผลกระทบจากโควิด ที่ทำให้ผู้โดยสาร แอร์พอร์ต เรลลิงก์ ลดลง เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ และทำให้บริษัทเอเชียเอราวัณจำกัด เข้าบริหาร แอร์พอร์ต เรลลิงก์ วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ โดยจ่ายค่าสิทธิบริหารงวดแรก หนึ่งพันหกสิบเจ็ด ล้านบาท จากที่สัญญากำหนดให้จ่ายงวดเดียว หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับท่านผู้ชม ในขณะที่บริษัทเอเชียเอราวัณจำกัด ได้เสนอแผนการพัฒนา แอร์พอร์ต เรลลิงก์ สามพัน ล้านบาท เพื่อจัดหาขบวนรถไฟฟ้าเพิ่ม การเจรจาแก้ไขสัญญาร่วมทุนดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง หลังจากครม.เห็นชอบมาตรการเยียวยา โดยในช่วงแรกเอกชนเสนอแก้ไขค่าสิทธิบริหาร แอร์พอร์ต เรลลิงก์ และสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ สกพอ.เสนอให้เอกชนก่อสร้างช่วงบางซื่อถึงดอนเมือง เพื่อแก้ปัญหาพื้นที่ทับซ้อนกับรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะครับท่านผู้ชม สำหรับการเจรจาแก้ไขสัญญาร่วมลงทุน ใช้ระยะเวลาเกือบ สาม ปี ได้ข้อสรุปหลังจากคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือกผอ.ที่มีนายพิชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานเห็นชอบแก้ไขสัญญา ห้า ประเด็นคือ หนึ่ง วิธีชำระเงินที่รัฐร่วมลงทุน พี ไอ ซี จากเดิมเมื่อเอกชนเปิดเดินรถไฟความเร็วสูง รัฐจะแบ่งจ่าย หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ ล้านบาท ปรับเป็นลักษณะสร้างไปจ่ายไป โดยรัฐจ่ายเงินสนับสนุนเป็นงวดตามความก้าวหน้าของงานที่รฟท.ตรวจรับ วงเงินไม่เกิน หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท ทั้งนี้เอกชนต้องวางหลักประกันเพิ่มเติมจากสัญญาเดิมรวมเป็น หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท เพื่อรับประกันว่าจะก่อสร้างและเปิดบริการรถไฟความเร็วสูงภายใน ห้า ปี โดยกรรมสิทธิ์สิ่งปลูกสร้างจะทยอยตกเป็นของรัฐทันทีตามงวดการจ่ายเงินนะครับ สำหรับการวางหลักประกันนั้น เอกชนยังไม่ต้องวางหลักประกันทันทีที่ลงนามแก้ไขสัญญาร่วมทุน โดยใช้เวลาหาหลักประกันได้ แต่เมื่อต้องการเบิกรับเงินสนับสนุนต้องวางหลักประกันทันที สอง กำหนดการชำระค่าสิทธิให้ร่วมลงทุนในโครงการ Airport Rail Link โดยให้เอกชนแบ่งชำระค่าสิทธิ หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท เป็นเจ็ดงวด เป็นรายปี จำนวนเท่ากัน โดยต้องชำระงวดแรก ณ วันที่ลงนามแก้ไขสัญญา ในการนี้เอกชนต้องวางหนังสือค้ำประกันที่ออกโดยธนาคาร ในมูลค่าเท่ากับสิทธิ Airport Rail Link รวมถึงค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเงินอื่นที่รฟท.ต้องรับภาระนะครับท่านผู้ชม สาม กำหนดส่วนแบ่งผลประโยชน์ตอบแทนเพิ่มเติม หากอนาคตอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ของโครงการลดอย่างมีนัยสำคัญ และทำให้เอกชนได้ผลประโยชน์ตอบแทน ไอ อาร์ อาร์ เพิ่มขึ้นเกิน ห้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ รฟท.มีสิทธิเรียกให้เอกชนชำระส่วนแบ่งผลประโยชน์เพิ่มได้ ตามจำนวนที่ตกลงกัน สี่ การยกเว้นเงื่อนไขการออกหนังสือแจ้งให้เริ่มงาน เอ็น ที พี โดยให้ทั้งคู่สัญญาจัดทำบันทึกข้อตกลง ยกเว้นเงื่อนไข เอ็น ที พี ที่ยังไม่สำเร็จ เพื่อให้รฟท.ออกหนังสือ เอ็น ที พี ได้ทันที เมื่อลงนามสัญญาที่แก้ไขตามหลักทั้งหมดนะครับ ห้า การป้องกันปัญหาในอนาคตที่อาจเกิดขึ้น จากเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบรุนแรงต่อสถานการณ์การเงินของโครงการ โดยปรับปรุงข้อสัญญาในส่วนเหตุสุวิสัย และเหตุผ่อนผัน ให้สอดคล้องกับสัญญาร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและเอกชนในโครงการอื่นนะครับ สุริยะยืนยันไม่เอื้อประโยชน์ ซี พี นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่า การแก้สัญญาร่วมลงทุนยังไม่เสนอครม.วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด แต่ยืนยันว่าการแก้ไขสัญญาเกิดจากผลกระทบโควิด สิบเก้า ทำให้โครงการล่าช้า ทำให้ภาครัฐส่งมอบพื้นที่ให้เอกชนไม่ได้ ขณะที่เอกชนก่อสร้างไม่ได้จึงถือว่าต่างคนต่างผิดสัญญา ทำให้เป็นที่มาของการพิจารณาแก้ไขสัญญาในครั้งนี้นะครับ โครงการนี้ต้องมีความจำเป็นเดินหน้าต่อ เพราะเป็นหนึ่งในโครงการยุทธศาสตร์แห่งชาติ ซึ่งหากเชื่อมสามสนามบินจะทำให้ประชาชนเดินทางสะดวก การค้าดีขึ้น จึงต้องเดินหน้าโครงการนี้ต่อไป นายสุริยะกล่าวนะครับ ทั้งนี้ต้องพิจารณาร่วมกันในการแก้ไขสัญญาเพื่อไม่ให้รัฐเสียประโยชน์ โดยสัญญาเดิมให้เอกชนสร้างจนเสร็จ และหลังจากนั้น สิบ ปี รัฐบาลจึงชำระเงิน ขณะที่สัญญาใหม่จะให้เอกชนนำเงินมาวางค้ำประกันจากธนาคารเพื่อการันตี และภาครัฐจะทยอยจ่ายเงินคืน เงินค้ำประกัน ในส่วนที่ก่อสร้างเสร็จแต่ละช่วงจะแบ่งเป็นแต่ละสัญญา และหากทิ้งงานรัฐจะนำเงินค้ำประกันไปจ้างผู้รับเหมารายใหม่นะครับ การแก้ไขสัญญาไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้เอกชนรายใหญ่ โดยเอกชนต้องรับผิดชอบดอกเบี้ย และการแก้สัญญาผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานอัยการสูงสุด จึงการันตีว่าไม่เอื้อประโยชน์ โดยขั้นตอนจากนี้ สกพอ.จะเป็นผู้เสนอ โดยมีนายพิชัยเป็นผู้รับผิดชอบนะครับท่านผู้ชม สกพอ.เสนอครม.อนุมัติ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ นายจุฬาสุขมนพเลขาธิการ สกพอ.กล่าวว่า ที่ประชุมกผอ.เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ได้สรุปแนวทางการแก้ไขสัญญา รถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน และเห็นชอบปรับเปลี่ยนแนวทางโครงการศูนย์ซ่อมบำรุงท่าอากาศยานอู่ตะเภา ขณะนี้กำลังสรุป มติกผอ.และคาดว่าเสนอครม.พิจารณาเห็นชอบ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ทั้งนี้หากครม.มีมติ ให้แก้สัญญาร่วมลงทุนจะเข้าสู่ขั้นตอนส่งร่างแก้ไขสัญญาให้สำนักงานอัยการตรวจอีกครั้งก่อนลงนาม และจะลงนามกับบริษัทเอเชียเอราวัณจำกัดได้ภายในเดือนธันวาคมนี้ ขณะเดียวกัน รฟท.จะเร่งออกหนังสือ เอ็น ที พี ทันที เมื่อลงนามเสร็จจึงคาดว่าเริ่มตอกเข็มก่อสร้างงานได้ไตรมาสที่หนึ่ง ปี สองห้าหกแปด นะครับ ปรับ เอ็ม อาร์ โอ อู่ตะเภาให้การบินไทย สำหรับโครงการ เอ็ม อาร์ โอ อู่ตะเภา หากครม.เห็นชอบปรับเปลี่ยนแนวทางโครงการ โดยให้ยกเลิกการเป็นโครงการร่วมลงทุนตามมติครม.วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองห้าหกหนึ่ง ซึ่งให้สิทธิบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน รายเดียว และปรับเป็นให้สกผอ.เปิดกว้างจัดหาผู้เช่าที่ดิน ราชพัสดุ เพื่อตั้งศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยาน โดยคาดว่าจะเริ่มจัดหาเอกชน ร่วมลงทุนได้ภายในเดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับ ทั้งนี้การเปิดกว้างจัดหาผู้เช่าที่ดิน ราชพัสดุ จะดำเนินการตามมาตรา ห้าสิบสาม แห่งพรบเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก พศสองห้าหกหนึ่ง และระเบียบคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ว่าด้วยหลักเกณฑ์ วิธีการ เงื่อนไข การเช่าที่ดินราชพัสดุ ที่ประกาศเป็นเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษ พศสองห้าหกสอง ซึ่งคาดว่ามีเอกชนทั้งไทยและต่างชาติ สนใจจะเช่าที่ดินดำเนินกิจการนี้จำนวนมากนะครับท่านผู้ชม โครงการศูนย์ซ่อมอากาศยานจำเป็นต้องปรับแนวทางโครงการ เพราะวันนี้การบินไทยพ้นจากสภาพการเป็นรัฐวิสาหกิจตั้งแต่ปี สองห้าหกสาม ทำให้ไม่สามารถเป็นหน่วยงานเจ้าของโครงการศูนย์ซ่อมได้ แต่เนื่องจากก่อนหน้านี้ สกผอ.ขอคืนพื้นที่ศูนย์ซ่อมการบินไทยในสนามบินอู่ตะเภา ดังนั้นจำเป็นต้องจัดสรรพื้นที่ให้การบินไทยกลับมาดำเนินกิจกรรมบริเวณนี้ด้วย นายจุฬากล่าวนะครับ เอ็ม อาร์ โอ ของการบินไทยสร้างต้นปี หกแปด นายจุฬากล่าวว่าเบื้องต้น สกพอ.จะเจรจาและทำสัญญาให้เข้ามาพัฒนาศูนย์ซ่อมอากาศยานอู่ตะเภาบนพื้นที่ส่วนหนึ่งของโครงการทั้งหมดนี้ เพื่อทดแทนพื้นที่เดิม เพราะโครงการศูนย์ซ่อมอากาศยานมีความจำเป็นอย่างมากต่อธุรกิจการบิน และหากการบินไทยยังคงเป็นผู้ดำเนินโครงการนี้ ก็จะทำให้ศูนย์ซ่อมอากาศยานในอู่ตะเภามีเจ้าของเป็นคนไทยด้วยนะครับ ทั้งนี้ สกพอ.คาดว่าจะเจรจากับการบินไทยและได้ข้อสรุปเพื่อทำสัญญาเช่าพื้นที่ได้ภายในเดือนตุลาคมนี้ ส่งผลให้โครงการศูนย์ซ่อมอากาศยานของการบินไทยน่าจะเริ่มตอกเสาเข็มก่อสร้างได้ภายในไตรมาสหนึ่งปีหน้า สองห้าหกแปด เนื่องจากปัจจุบันทราบว่าการบินไทยมีความพร้อมด้านเงินลงทุนอีกทั้งยังอยู่ระหว่างการเจรจาจัดหาพันธมิตรเพื่อเข้ามาร่วมทุนในโครงการนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างในพื้นที่ของ อี อี ซี นะครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน สนามบินอู่ตะเภา สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินดอนเมืองนะครับท่านผู้ชม และโครงการสนามบินอู่ตะเภานะครับ คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ กรุงเทพธุรกิจ